<laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มาบอกกับแม่อีกแล้วค่ะ มาค่ะมื้อนี้กินหมี่กะทิเนาะค่ะเนาะ อยู่ผู้เดียวอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ล่ะเนี่ย กินน้ำขวดใหญ่โลดมื้อเนี่ย กินก่อนร้อน เฮ้ยเหงื่อแตกแต่เช้าพี่น้อง มาค่ะแซ่บๆน้ำแม่แอวนี่ค่ะมีกะทิ ผักตามมีตามเกิดเนาะค่ะอันนี้ ซื้อเขามาค่ะนี่พี่น้อง ซื้อมาบ่ได้เฮ็ดเองดอกจ้ะ บักทั่วเจ้าของบักแข้งเจ้าของแต่ผักซุ่มนี่เขาแถมมานี่ <coughs> มาค่ะอยู่ผู้เดียวกินง่ายๆเนาะค่ะเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้วพี่น้อง ข้าอยากเฮ็ดเฮียนจ้ะ ข้าอยากเฮ็ดเฮียน อันนี้เสียแมวซะมันจังสิ เดี๋ยวเห็นบ่เดี๋ยวเห็นผักบ่ <laughs> บ่ได้ถ่ายโดนเนาะพี่น้อง มาค่ะแซ่บๆน้ำแมว มีกะทิ แล้วโดนกินเทียบ่เป็นหยังดอก อือหือ แซ่บอยู่จ้ะ อืม แม้สิงดอาหาร ประเภทมันประเภทกะทิแต่ว่านี่โดนๆกินเทียนึงบ่เป็นหยังดอก <laughs> มีแต่ถ่ายคลิป จะไปหาหมอวันที่ สิบสองเมษายนจ้ะถ้าจำบ่ผิดเด้อ หมอนัด มาค่ะพี่น้อง อืม มาแข่งเจ้าของจ้ะ อืม กินผู้เดียว <laughs> กินผู้เดียวมาถึงว่าเหงาจังหน่อยพี่น้อง <laughs> อืมอืม อืม อืม หมกทั่วหวานหวานพี่น้องเด็ดไหมไหม คันบ่ตีว่า มันเป็นกะทิเนาะ แซ่บจ้าเนาะ มันจะออกหวานหวานมันมัน จมมะขามนิดนิด อืม อืม อืมอืม แซ่บด้วยพี่น้อง อืม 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 อยาก มีกะทินี่เฮ็ดง่ายเลยพี่น้อง แต่แมวแต่เฮ็ดน่ะมันกินบ่เบิดอยู่ผู้เดียว ถ้าเฮ็ดมันกินบ่เบิดจ้ะ แซ่บค่ะ แซ่บแซ่บ อืม อืม แซ่บค่ะมันจะออกเปรี้ยวหวานจังหน่อย อืม เปรี้ยวหวานมัน อืม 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 แซ่บค่ะ มาค่ะ อืม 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 อยู่ผู้เดียวกินหยังก็แล้วนะพี่น้อง ปกติกับน้องอันอยู่น่ะแม่ก็สิต้นมากที่อาหารจานเดียวให้เขาแม่ค่ะ เขากินข้าวมื้อละคาบ เฮ็ดหยังไว้แม่ก็บูดเบิดแล้ว แม่เลยเฮ็ดอาหารจานเดียวให้เขาก็คือเขาอยากกินยามใดก็จั่งค่อยเฮ็ดให้จังซี้นะ เพราะปกติกินข้าวเจ้าจ้ะ มื้อใดถ่ายคลิปจั่งสินึ่งข้าวเหนียว มาค่ะ อืม แซ่บพี่น้อง อืม อืมครับ อืม อืมแซ่บค่ะ ลวกสดๆหวานๆพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะ <laughs> มื้อนี้ก็มาพ้อกันส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก่อนจากกันมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แอ๋วในเด้อค่ะเด้อ น้องอันบ่อยู่ก็ติดตามกันคือเก่าเด้อ สำหรับมื้อนี้แม่แอ๋วก็สิขออวยพรให้สุขสุขคนมีความสุขความเจริญเด้อค่ะสิเดินทางไปไสมาไสให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับเนาะให้มีแต่โชคแต่ลาภ มีแต่มิตรสหายเราข้างเราแอวเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ปิดจังไดเนาะบัดเนี้ยมาอยู่ไกลแท้เนาะกล่อง กล่องมาอยู่ไกลแท้กล่อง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 นั่งกับพื้นพี่น้องลูกยากอื้อหือ